ครับนี่ก็เพียงแต่ว่า ลองทำไกด์ลองทำ demo นะครับ ลองเรียบเรียงขึ้นมานิดๆไม่ได้เอาจริงเอาจังนะครับ ที่อยากจะบอกว่า เครื่องตัวนี้ครับ Acer Vision นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ตัวน้อยๆเนี่ยครับ มันทำอะไรได้เยอะแยะ จริงๆแล้วเครื่องตัวนี้ สามารถทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ เพียงแต่ว่าขอให้ผู้ใช้ รู้จักใช้เท่านั้นเอง มันก็คือ Acer Vision 2008 ที่ผมขายอยู่นั่นแหละครับ ความสามารถมากมาย ในราคาที่ประหยัดจริงๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ต่อสายนะครับ ต่อออกไว้แล้ว แล้วก็ปลดไปเมื่อเสร็จงาน ก็ตัวนี้เอาไว้ทำ demo นะครับ เอาไว้ลองว่าเราจะไปทางไหนดีเพลงนี้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่ผู้ว่าจ้าง ผม mix บ้านๆนี้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบ ผมเคยเอาไอ้ Audio Interface มาใช้แล้วมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะครับ อาจจะแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านสักหน่อย แต่ผมว่าผมชอบใช้ อัดเสียงผ่าน mix มากกว่านะครับ พอมีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะ control ทุกอย่างได้ ก็บ้านๆนี่เลยครับ เพราะว่าเวลาทำจริงเข้าห้องอัดนะครับ แต่เวลาเราทำงานอยู่ที่บ้านก็ใช้ประมาณนี้ครับ ที่จุดประสงค์วันนี้ก็คือ Acer Vision ที่ขายอยู่ครับ ว่ามันทำอะไรได้เยอะแยะ คีย์บอร์ดเก่าเก่านะครับ คีย์บอร์ดใหม่ๆอยู่ทางด้านนู้น ตัวนี้เอาไว้เวลาซ่อมคอมครับ เนี่ยครับ